ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 34 บททดสอบความฝัน ซุนผิงทนี้บรรลุขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 3 มาได้สักพักแล้ว แต่กลับทำพละกำลังได้เพียง 2,300 จิน แถมเขายังอายุตั้ง 17 ปี เขาไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับข้าหรอก หวังเยี่ยนเฟิงกล่าวพลางโบกพัดในมือ เขาหลีตามองประเมินซุนผิง การประเมินรอบสุดท้ายของการสอบเข้านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลการทดสอบเพียงอย่างเดียว แต่ยังพิจารณาจากอายุและระดับพรสวรรค์ของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ด้วย ยิ่งอายุน้อยและมีระดับพรสวรรค์สูงเท่าไหร่ ผลการประเมินก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ในหมู่เยาวชนผู้ฝึกยุทธและอัจฉริยะที่เข้าร่วมการสอบครั้งนี้ อายุ 17 ปีถือว่าค่อนข้างมากแล้ว คุณชายถึงตาของท่านแล้วขอรับ หวังเยี่ยนเฟิงหุบพัดแล้วยื่นให้ผู้ติดตาม เมื่อหวังเยี่ยนเฟิงก้าวไปยืนหน้าเสาหิน หลายคนก็เริ่มจำเขาได้ นั่นหวังเยี่ยนเฟิงแห่งเมืองเย่ลู่นี่นา เมื่อข่าวเริ่มแพร่สะพัดออกไป ผู้สมัครที่อยู่ใกล้เคียงต่างหันมามองเขาเป็นตาเดียว ในกลุ่มผู้สมัครเหล่านี้ หวังเยี่ยนเฟิงถือเป็นคนที่มีโอกาสลุ้นอันดับหนึ่งมากที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะความแข็งแกร่งของเขาที่น่าเกรงขาม แต่เขายังเป็นเยาวชนที่มีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดพรสวรรค์ของหวังเยี่ยนเฟิงนั้นสูงมาก หวังเยี่ยนเฟิงมีพรสวรรค์ระดับ 4 แต่ความจริงแล้วพรสวรรค์ระดับ 4 ขึ้นไปนั้นยังถูกแบ่งย่อยออกเป็นระดับต่ำกลางและสูง ซึ่งหวังเยี่ยนเฟิงเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับ 4 ขั้นสูงที่หาได้ยากยิ่ง หวังเยี่ยนเฟิงยืนอยู่หน้าเสาหินและพ่นลมหายใจออกมาเพียงครั้งเดียว ลมหายใจนั้นม้วนตัวในอากาศเหมือนงูคู่ นี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่เข้าสู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 3 หรือขั้นฝึกอวัยวะภายใน Visceral Training ฝูงชนรอบข้างต่างอุทานด้วยความทึ่ง จริงด้วย เขาเพิ่งเข้าสู่ขั้นที่ 3 แต่กลับสามารถพ่นลมหายใจงูคู่ได้แล้ว แถมเขายังอายุแค่ 15 ปี นี่มันพรสวรรค์ที่ขัดต่อเจตนารมณ์ของสวรรค์ชัดๆ นักสู้ที่อยู่ในขั้นฝึกอวัยวะภายในจะมีพลังธาตุแท้คอยปกป้องหัวใจ ปอด และอวัยวะภายในหลักอื่นๆอีก 5 แห่ง พวกเขาสามารถปกป้องอวัยวะที่เปราะบางจากการโจมตีได้ และยิ่งกว่านั้น หัวใจและปอดของพวกเขาจะแข็งแกร่งมาก พวกเขามีพลังชีวิตที่ผิดปกติ และสามารถกลั้นหายใจได้นานขึ้นกล้ามเนื้อของพวกเขาจะแข็งแรงขึ้นตามสภาพเหล่านี้ด้วย หวังเยี่ยนเฟิงคนนี้พ่นลมหายใจงูได้ทั้งที่เพิ่งเข้าสู่ขั้นที่ 3 มันน่าอิจฉาจริงๆ ขณะที่การสนทนาดำเนินไป หวังเยี่ยนเฟิงก็ซัดฝ่ามือเข้าใส่เสาหินเสียง ปัง ดังสนั่นและเสาหินก็สั่นสะเทือน ลำแสงพุ่งขึ้นไปและหยุดนิ่งอยู่ที่2 ฟุต 4 นิ้ว 2,400 จิน โดยทั่วไปแล้วนักสู้ทั่วไปที่เข้าสู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 3 จะทำพละกำลังได้ประมาณ 2,000 จิน แต่หวังเยี่ยนเฟิงที่เพิ่งเข้าสู่ขั้นที่ 3 และอายุเพียง 15 ปี กลับสามารถแสดงพละกำลังได้ถึง 2,400 จิน มันช่างน่าตกใจสำหรับผู้ที่พบเห็นจริงๆทว่าก่อนที่ฝูงชนจะทันได้หายตกตะลึงก็มีเสียงร้องด้วยความประหลาดใจดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งชายหนุ่มร่างสูงใหญ่กำยำเดินไปที่หน้าเสาหินและชกหมัดออกไปลำแสงพุ่งขึ้นไปหยุดที่2 ฟุต 4 นิ้วเช่นกัน 2,400 จิน สถิติของหวังเยี่ยนเฟิงเพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้ไม่ทันไรก็ถูกเด็กหนุ่มอีกคนทอพะให้ดูเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้วหลินหมิงมองไปที่เด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่นั้นและต้องตกใจเมื่อพบว่าเขาเป็นเพียงคนที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ในขั้นที่2เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นคนนั้นที่3ทำได้ 2,000 จินแต่ทำได้ถึง 2,400 จินทั้งที่อยู่เพียงขั้นที่2งั้นหรือ นั่นมันเกินไปหน่อยแล้ว ในตอนนี้หลินหมิงสังเกตเห็นว่าแม้เด็กหนุ่มคนนั้นจะมีใบหน้าที่ดูใสซื่อและไร้เดียงสาแต่เขากลับสูงกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันและร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของเขาก็ดูหนาและแน่นยิ่งกว่าผู้ใหญ่เสียอีก นี่คือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าพลังเทวะแต่กำเนิด Inborn Strength งั้นหรือ ผู้ที่มีพลังเทวะแต่กำเนิดจะแข็งแกร่งกว่าคนในวัยเดียวกันหลายเท่าแม้ว่าพวกเขาจะหาได้ยากมากแต่ดูเหมือนเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่คนนี้จะเป็นประเภทนั้น หวังเยี่ยนเฟิงเองก็เห็นเด็กหนุ่มที่น่าประทับใจคนนั้นและส่งเสียงเห่อในลำคอเบาๆเขาไม่ได้ใส่ใจมันมากนักพลังเทวะแต่กำเนิดงั้นหรือ นักสู้ต่อสู้กันไม่ใช่แค่ด้วยกำลังแต่ยังรวมถึงวิชาการต่อสู้และทักษะด้วยไม่เพียงเท่านั้นยิ่งระดับการบ่มเพาะสูงขึ้นพลังธาตุแท้ก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นผู้ที่เกิดมาพร้อมพลังเทวะแต่กำเนิดไม่จำเป็นต้องกลายเป็นยอดฝีมือเสมอไป การทดสอบดำเนินต่อไปและมีเยาวชนหลายคนที่ผ่านเกณฑ์ด้วยพละกำลัง 1,000 จินซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่2สำนักยุทธเจ็ดแก้วล่ากำหนดให้อายุของผู้สมัครต้องอยู่ระหว่าง 15-18 ปีจึงเป็นเรื่องง่ายที่คนในช่วงอายุนี้จะบรรลุถึงจุดสูงสุดของขั้นที่2ในบางครั้งก็จะมีเยาวชนที่เข้าสู่ขอบเขตฝึกกายขั้นที่3มาทดสอบซึ่งพวกเขาสามารถทำได้ถึง 2,000 จินและบางคนถึงกับทำได้ 2,500 จินเลยทีเดียว และแล้วในที่สุดก็ถึงตาของหลินหมิง ก่อนที่หลินหมิงจะเดินไปถึงเสาหินเขาตระหนักได้แล้วว่าสถานการณ์นี้จริงจังกว่าที่เขาคิดแม้เขาจะมั่นใจว่าจะไม่แพ้หวังเยี่ยนเฟิงแต่พรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขาก็ยังห่างไกลจากอีกฝ่ายมากนัก พรสวรรค์ระดับ3เทียบกับระดับ4ขั้นสูงในการประเมินรอบสุดท้ายหลินหมิงจะต้องถูกหักคะแนนอย่างหนักแน่นอน ในทุกรอบของการสอบนี้หลินหมิงจึงต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจทั้งหมดลงไป หลินหมิงผ่อนลมหายใจเบาๆและปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลายเขาขจัดความคิดและเสียงรบกวนรอบข้างออกไปจนหมดสิ้นเคล็ดวิชาปราณโกลาหลที่แท้จริงเริ่มหมุนวนอย่างเงียบเชียบในร่างกายของเขา เมื่อเทียบกับวิชายุทธในระดับการบ่มเพาะเดียวกันพลังธาตุแท้ของเขาหนาแน่นกว่าในกล้ามเนื้อหลายเท่าตัว ขั้นฝึกกำลังกระแสไหมไหลลื่นหลักการของความแข็งกร้าวและความอ่อนช้อยหลินหมิงจดจำความคิดเหล่านี้ไว้ในหัวขณะที่เขาทำสมาธิด้วยคัมภีร์วิถีต่อสู้ปราณโกลาหลสายตาของเขาแน่วแน่และร่างกายที่ผ่อนคลายก็พลันตึงเครียดเหมือนคันศรที่ถูกง้างจนสุด เขาโน้มเอวลงแล้วพุ่งตัวออกไปข้างหน้าด้วยพลังจากต้นขาเหมือนเสือดาวที่ทรงพลังและปราดเปรียว ปัง หมัดนั้นกระแทกเข้าที่กึ่งกลางของเสาหินพอดีลำแสงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและกระโดดไปมาอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งหยุดนิ่งอยู่ที่ 2,700 จิน พละกำลังปกติของหลินหมิงคือ 2,600 จินแต่ถ้าเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่การทำได้ 2,700 จินก็เป็นไปได้ พระเจ้าช่วย 2,700 จิน ไอเด็กคนนี้มันเป็นสัตว์ร้ายในร่างมนุษย์ชัดๆอีกแค่ไม่กี่ร้อยจินเขาก็จะไล่ตามคนในขอบเขตฝึกกายขั้นที่4ทันแล้ว ไม่นี่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเลยเด็กหนุ่มคนนี้อยู่แค่ขั้นที่2เท่านั้นเขาเป็นอีกคนที่มีพลังเทวะแต่กำเนิดงั้นเหรอ ฝูงชนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนและบางคนก็จำหลินหมิงได้ทันทีข้าจำคนในนั้นได้ เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนบนถนนใหญ่เขาเพิ่งใช้พละกำลังแขนเหวี่ยงคนหลังม้าหมุนติ้วเหมือนกังหันลม เขาเหวี่ยงคนที่อยู่ขั้นที่2และถือทวนอยู่บนหลังม้าจนกระเด็นแต่เขากลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยข้านึกว่าเป็นเด็กปีศาจที่ไหนเสียอีกที่แท้เขาก็เป็นคนที่มีพลังเทวะแต่กำเนิดนี่เองมีหน้าหลัดถึงทำได้ขนาดนั้น เขาไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไปเหรอ เขากลับมาได้ยังไงกัน ขณะที่ผู้คนกำลังซุบซิบกันเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่ที่เพิ่งทำสถิติได้ 2,400 จินก็มองมาที่หลินหมิงเขามีสีหน้าที่เป็นมิตรและยิ้มให้หลินหมิงอย่างมีความสุข เขาไม่คิดว่าจะได้เจอใครที่มีพลังเทวะแต่กำเนิดเหมือนกันในการสอบครั้งนี้เขาจึงรู้สึกถูกชะตากับหลินหมิงมากเป็นพิเศษ หวังเยี่ยนเฟิงมองหลินหมิงพลางขมวดคิ้วไอเด็กคนนี้ก็มีพลังเทวะแต่กำเนิดด้วยงั้นเหรอ มันน่ารำคาญจริงๆเหมือนว่าเจ้าพวกเยาวชนที่หาได้ยากพวกนี้จะโผล่ออกมาเหมือนแมลงสาบไม่มีผิด พี่เฟิงไอเด็กนี่มาจากไหนก็ไม่รู้ดันมากล้าแย่งรัศมีของพี่เฟิงไปเสียได้พี่เฟิงถูกขโมยซีนไปจริงๆขอรับ ชายคนข้างกายหวังเยี่ยนเฟิงกล่าว หวังเยี่ยนเฟิงเอ่ยว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรหรอกการทำผลงานได้ขนาดนี้ในขั้นที่2ก็นับว่าใช้ได้แต่ความสามารถในการต่อสู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพละกำลังเพียงอย่างเดียวแม้ผู้ที่มีพลังเทวะแต่กำเนิดจะหายากแต่ในอนาคตก็มีไม่กี่คนหรอกที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หวังเยี่ยนเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวแม้เขาจะตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องคว้าอันดับหนึ่งในการสอบครั้งนี้ให้ได้แต่เขากลับถูกเยาวชนพวกนี้มาบดบังรัศมีครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่ง ที่พี่เฟิงพูดมาถูกที่สุดขอรับในอนาคตสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือพลังธาตุแท้ความได้เปรียบทางพละกำลังมันมีประโยชน์แค่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแหละไอเด็กนี่คงจะดีใจได้แค่อีกไม่กี่ปี ผู้ติดตามของหวังเยี่ยนเฟิงผู้สนับสนุน หลังจากหลินหมิงก็ถึงตาของหลินเสี่ยวตงเมื่อเขาเดินเข้าไปหาเสาหินเขาก็เริ่มหมุนคอไปมาและบิดเอวเขาทำแบบนั้นอยู่นานหลายนาทีจนเจ้าหน้าที่คุมสอบเริ่มมีสีหน้าหงุดหงิดและรำคาญ จากนั้นในที่สุดหลินเสี่ยวตงก็ส่งเสียงตะโกนและชกไปที่เสาหิน ตุบ มีเสียงกระทบเบาๆลำแสงของเสาหินสั่นเล็กน้อยก่อนจะหยุดนิ่ง ผู้คุมสอบขมวดคิ้วมองหลินเสี่ยวตง750จินแต่เจ้ายังมีโอกาสอีก2 ครั้งนะ ผลลัพธ์นี้ถือว่าแย่มากเมื่อพิจารณาว่าใครที่มีพละกำลังน้อยกว่า900จินมักจะไม่กล้ามาสมัครสอบไม่มีใครอยากจะมายืนต่อแถวท่ามกลางฝูงชนเพียงเพื่อมาทำตัวเองให้อับอายหรอก แต่ในมุมมองของหลินเสี่ยวตงผลลัพธ์นี้ถือว่าดีมากแล้วและเขาก็มีความสามารถหน้าด้านตามธรรมชาติในการเพิกเฉยต่อความคิดของผู้อื่นเขาบิดเอวและยืดคออีกรอบก่อนจะชกออกไปอีกครั้งปัง700จิน ชกอีกที750จิน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลินเสี่ยวตงพ่ายแพ้อย่างราบคาบ สำหรับหลินเสี่ยวตงนี่เป็นผลลัพธ์ที่ใช้ได้เขาอายุเพียง15ปีและพ่อของเขาก็ตัดสินใจไว้แล้วว่าเมื่อเขาอายุ18ปีเขาถึงจะมีโอกาสเข้าสู่สำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าได้หลินเสี่ยวตงไม่ได้วางแผนที่จะทะลวงสู่ขอบเขตรวบรวมชีพจรตั้งแต่แรก อุดมคติและความปรารถนาเพียงอย่างเดียวของเขาคือการรักษาตำแหน่งภายในตระกูลเอาไว้ให้ได้ ข้าให้โอ๊ตกวางทองกับเจ้าไปแล้วเจ้าไม่ได้กินมาเลยเหรอ หลินหมิงถามเมื่อหลินเสี่ยวตงเดินกลับมา ข้ากินหมดแล้วไม่อย่างนั้นข้าไม่มีทางทำได้เกิน600จินหรอก หลินเสี่ยวตงยักไหล่อย่างใสซื่อทำเอาหลินหมิงถึงกับพูดไม่ออก อย่างไรก็ตามหลินหมิงก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นปกติเพราะก่อนที่เขาจะฝึกฝนคัมภีร์วิถีต่อสู้ปราณโกลาหลผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเขาก็คือ850จินการฝึกฝนที่ภาคเพียรและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขานั้นเหนือกว่าหลินเสี่ยวตงที่ทำได้เพียง600จินในตอนนั้นมากนัก มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่มีพรสวรรค์เพียงระดับ3และไม่มีเบื้องหลังตระกูลขุนนางที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้าสู่สำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าได้ในวัย15ปีแม้แต่การสอบรอบแรกก็ยากลำบากเหลือเกินที่จะผ่านไปได้ บททดสอบพละกำลังสิ้นสุดลงในช่วงเที่ยงและผู้สมัครได้รับอนุญาตให้พักผ่อนช่วงสั้นๆก่อนที่การสอบจะดำเนินต่อไป เนื่องจากเวลาพักน้อยเกินไปหลินหมิงจึงกินอาหารเพียงเล็กน้อยก่อนจะนั่งสมาธิและรีบกลับไปที่ลานกว้าง การตรวจสอบรอบที่2คือบททดสอบความฝันมันคือการทดสอบจิตใจของนักสู้ สำหรับนักสู้พวกเขาไม่เพียงต้องการพรสวรรค์และการสนับสนุนจากเบื้องหลังเท่านั้นแต่ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจแห่งมวลยุทธ์ที่แน่วแน่และไม่ย่อท้อ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ